ยัมสังฆสารนังขจามิยัมิสังฆสรนัามิอะมันตาิปามะีิขปสมาทิามิปาตตาเวระ สิกขาปะถางสมาธิยามิอินาถานาเวรมะณีสิกขาปะถางสมาธิยามิอาทินาถานาเวรมะณีสิกขาปะถางสมาธิยามิตาเมสุเมตาตาราเวรมะณีสิกขาปะถางส